พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลมาฆบูชาพุทธศักราช 2565 เวลา 17:50 น.วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสาริณีสิริพัชรมหาวชรราชธิดาและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาไปยังพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลมาฆบูชาพุทธศักราช 2565 โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดเทียนรุ่งทรงรับกระทงดอกไม้วางบนพานหน้าฐานชุกชีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งแล้วทรงจุดเทียนห่วงบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร จากนั้นทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกและพระพุทธเลิศล่านภาลัยแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองใหญ่ที่หน้าธรรมาศิลาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศที่หน้าธรรมาศิลา จากนั้นพลอากาศโทภักดีแสงชูโตรักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองพระราชพิธีเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเทียนชนวนทรงหยิบเทียนชนวนจุดไฟที่โคมไฟฟ้าซึ่งเจ้าพนักงานพระราชพิธีถือถวายแล้วพระราชทานเทียนชนวนที่ทรงจุดให้รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองพระราชพิธีเชิญไปถวายเจ้าอาวาสพระอารามหลวงจุดเทียนรุ่งที่ทรงพระราชอุทิศพระราชทานไปจุดเป็นพุทธบูชา5พระอารามประกอบด้วยวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามวัดบวรนิเวศวิหารวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามและวัดนิเวศธรรมประวัติอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จากนั้นพระสงฆ์30 รูปเจริญพระพุทธมนต์จบทรงโปรยดอกมะลิที่ธรรมาศิลาทรงจุดเทียนดูหนังสือเทศพระราชทานเจ้าพนักงานพระราชพิธีเชิญไปตั้งที่ธรรมาศิลา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องทรงธรรมทรงศีลและพระเทพวชิรมุนีวัดบวรนิเวศวิหารถวายศีลและถวายพระธรรมเทศนาเรื่องโอวาทปาติโมกขกถาจบแล้วทรงหลั่งทักษิโณทก พระเทพวชิรมุนีถวายอนุโมทนาจบเสด็จพระราชดำเนินไปทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมบูชากัณฑ์เทศแล้วทรงยืนประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมถวายพระสงฆ์ที่เจริญพระพุทธมนต์ซึ่งจะเดินเข้าไปรับจนหมดเสร็จแล้วพระสงฆ์ถวายอดิเรก วันมาฆบูชาตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 เป็นวันที่พระสงฆ์สาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจำนวน 1,250 รูป มาประชุมพร้อมกันโดยมิได้นัดหมาย ณ วัดเวฬุวันกรุงราชคฤห์แคว้นมคธ และเป็นวันที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์เป็นครั้งแรก หลังจากตรัสรู้มาแล้ว 9 เดือน ซึ่งเป็นหลักคำสอนที่เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา ได้แก่การไม่ทำบาปทั้งปวง การทำกุศลให้ถึงพร้อม และการทำจิตใจให้ผ่องใส หรือทำความดีละเว้นความชั่วทำจิตใจให้บริสุทธิ์
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชสารทรงอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐลิทัวเนียในโอกาสวันฟื้นฟูรัฐลิทัวเนียของสาธารณรัฐลิทัวเนียซึ่งตรงกับวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2565 พระท่านนายกีตานัส นูเซดา ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐลิทัวเนียกรุงวิลนีอุสในโอกาสวันฟื้นฟูรัฐลิทัวเนียข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีเพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์และประสบความสุขสวัสดิ์ทั้งเพื่อความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวลิทัวเนียข้าพเจ้ารู้สึกชื่นชมยินดีอย่างยิ่งที่ได้เห็นว่าสัมพันธไมตรีระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐลิทัวเนียได้เจริญงอกงามต่อเนื่องมาด้วยความมุ่งมั่นและความปรารถนาดีต่อกันข้าพเจ้าเชื่อแน่ว่าความสัมพันธ์อันน่ายินดีนี้จะช่วยสร้างโอกาสในการขยายความร่วมมือทั้งในบริบททวิภาคและภูมิภาคอันจะนำพาประโยชน์สุขมาสู่ประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่จังหวัดพะเยาและจังหวัดเชียงราย เวลา 9:15 น.วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังหอประชุมพญางำเมืองมหาวิทยาลัยพะเยาอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา 2562 โดยวันนี้มีพระภิกษุเข้ารับพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาการบริหารการศึกษาประจำปี 2561 จำนวน 1 รูปและพระสงฆ์ผู้สำเร็จการศึกษาเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรจำนวน 4 รูปอาจารย์ดีเด่นด้านการสอนประจำปี 2563 และนักวิจัยดีเด่นประจำปี 2562 รับพระราชทานโล่รางวัล รวมทั้งดุษฎีบัณฑิตมหาบัณฑิตและบัณฑิตเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรจำนวน 2,736 คน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความสำคัญตอนหนึ่งว่าบัณฑิตทั้งหลายที่มาประชุมอยู่ณที่นี้นับว่าเป็นผู้มีศักยภาพทางวิชาการโดยมีปริญญาบัตรเป็นเครื่องรับรองความรู้ความสามารถแต่ในการดำเนินชีวิตและประกอบกิจการงานซึ่งบัณฑิตจะต้องกระทำต่อไปนั้นจะอาศัยเพียงวิชาการที่ได้รับมาจากมหาวิทยาลัยยังไม่เพียงพอเพราะในวันข้างหน้าแต่ละคนอาจจะได้ประสบพบเจอเหตุการณ์ต่างๆในสถานการณ์หรือสังคมที่แตกต่างหลากหลายทุกคนจึงจำเป็นต้องแสวงหาความรู้เพิ่มเติมอย่างต่อเนื่องเพื่อให้เกิดความรอบรู้และประสบการณ์ที่กว้างขวาง ทั้งต้องฝึกฝนอบรมจิตใจให้ประณีตเข้มแข็งและมั่นคงในคุณธรรมจะได้สามารถดำเนินชีวิตและประกอบกิจการงานให้ดีให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นได้ไม่ตกไปในทางเสื่อมบัณฑิตมีความรู้ความสามารถเป็นพื้นฐานที่ดีอยู่แล้วหากแต่ละคนจะได้นำแนวทางนี้ไปปฏิบัติก็เชื่อว่าจะประสบผลสำเร็จได้ไม่ยากนัก เวลา 13:18 น.เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงมหาวิทยาลัยพะเยาซึ่งคณะเกษตรศาสตร์และทรัพยากรธรรมชาติได้เริ่มดำเนินงานเมื่อปี 2561 โดยน้อมนำแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้เพื่อให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบดำเนินกิจกรรมการเกษตรแบบครบวงจรบนพื้นที่ 150 ไร่ภายใต้แนวคิดผลผลิตคุณภาพดีปลอดภัยราคาย่อมเยานิสิตจับต้องได้ทั้งยังเป็นสถานที่ฝึกปฏิบัติการทดลองสนับสนุนการทำวิจัยของนิสิตและฝึกทักษะด้านการเกษตรตลอดจนเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านวิชาการและถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรแก่ประชาชนผู้สนใจเข้าศึกษาดูงานนำไปต่อยอดขยายผลเป็นแนวทางประกอบอาชีพภายในศูนย์ดำเนินกิจกรรมหลายด้านอาทิด้านพืชด้านการผลิตปศุสัตว์ด้านการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเพื่อการอนุรักษ์ด้านการแปรรูปผลผลิตด้านการวิจัยและฝึกอบรมวิชาชีพกิจกรรมร้านค้าและนิทรรศการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงและผลผลิตจากเกษตรกรสร้างรายได้เพื่อให้เกิดความยั่งยืนต่อไป เวลา 14:22 น.เสด็จพระราชดำเนินโดยเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งซึ่งกองบินตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติจัดถวายไปทรงติดตามการดำเนินงานศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านฟ้าไทยงามอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายสังกัดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 32 มีหมู่บ้านในเขตบริการ 4 หมู่บ้านปัจจุบันเปิดสอนชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียน 100 คนเป็นชาวไทยภูเขาเผ่าม้งสื่อสารภาษาไทยได้ในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 จัดการเรียนการสอนตามปกติเนื่องจากเป็นหมู่บ้านปิดจึงไม่พบการแพร่ระบาด ในการนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้บริษัทกลุ่มเซ็นทรัลจำกัดพร้อมคณะผู้บริหารและคณะทำงานโครงการเซ็นทรัลธรรมเพื่อการศึกษาเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานแผนการก่อสร้างอาคารเรียนจิราธิวัฒน์ขนาด 3 ห้องเรียนเพื่อรองรับนักเรียนที่มีเพิ่มขึ้น ด้านการจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษสอนเรื่องการอ่านและการฟังเพื่อความเข้าใจโดยฝึกให้อ่านออกเสียงตั้งแต่ชั้นอนุบาลเป็นการเตรียมความพร้อมกิจกรรมห้องสมุดมีหนังสือถึง 5,960 เล่มส่วนใหญ่เป็นหนังสือนิทานและหนังสือเสริมความรู้มีการสอนทำหนังสือเล่มเล็กจากเรื่องที่สนใจช่วยฝึกความคิดสร้างสรรค์ส่วนผลการศึกษาพบว่ายังต้องแก้ไขจึงส่งครูไปฝึกอบรมเพื่อพัฒนาศักยภาพและเทคนิคการสอนรวมทั้งศึกษาดูงานสถานศึกษาที่ประสบผลสำเร็จเพื่อนำไปปรับใช้และนำข้อสอบปีที่ผ่านมาให้นักเรียนฝึกทำพร้อมอธิบายคำตอบ โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันเนื้อสัตว์เพียงพอส่วนถั่วเมล็ดแห้งผักและผลไม้ยังไม่เพียงพอจึงขยายพื้นที่เพาะปลูกนอกจากนี้ยังเป็นศูนย์บริการให้ความรู้ด้านการเกษตรแก่ประชาชนปีที่ผ่านมามีผู้มาศึกษาดูงาน 20 คนทั้งยังขยายผลสู่ชุมชนในการปลูกพืชการเลี้ยงไก่พื้นเมืองและปลูกไม้ผลเพื่อลดรายจ่ายมีสมาชิก 14 ครัวเรือนการฝึกอาชีพสำนักงานเกษตรอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายสอนแปรรูปกล้วยซึ่งมีมากให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เช่นกล้วยตากกล้วยฉาบสำหรับบริโภคในโรงเรียน ด้านการดำเนินงานสนองพระราชดำริเมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมในปี 2559 ส่งเสริมให้ชาวบ้านปลูกต้นไม้ที่ดูแลง่าย เช่นอะโวคาโด กรมพัฒนาที่ดินสนับสนุนพันธุ์ให้ปลูกรอบพื้นที่ ปัจจุบันเริ่มให้ผลผลิต ศูนย์การเรียนช่วยแนะนำเรื่องการดูแลรักษาและนำผลผลิตออกจำหน่าย และมีพระราชดำริให้ปลูกไม้ยืนต้นบริเวณเนินหลังศูนย์การเรียน เพื่อให้มีป่าไม้ที่ร่มรื่น ส่งเสริมการปลูกไม้เศรษฐกิจผสมผสานกับการอนุรักษ์สภาพป่าต้นน้ำส่วนการพัฒนาแหล่งน้ำ สำนักงานกปร.สนับสนุนงบประมาณให้กรมชลประทานสร้างฝายบ้านฟ้าไทยงาม และฝายขนาดเล็กตามหย่อมบ้าน เพื่อให้ป่าไม้สมบูรณ์ คนในชุมชนช่วยกันรักษาดูแล ทำให้มีน้ำเพียงพอตลอดทั้งปี แสดงให้เห็นถึงการอยู่ร่วมกันของคนกับป่าอย่างยั่งยืน
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ประจำปีการศึกษา 2562 ถึง 2563 เป็นวันแรก เวลา 14:19 น.วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จแทนพระองค์ไปยังศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติมหาวิทยาลัยแม่โจ้อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา 2562 ถึง 2563 เป็นวันแรกโดยในวันนี้มีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ 8 คน ปริญญามหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์ 2 คน และได้รับโล่ศิษย์เก่าแม่โจ้ดีเด่นประจำปี 2563 จำนวน 6 คน รวมทั้งมีผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอกรวม 1,523 คน โอกาสนี้พระราชทานพระโอวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาความว่าประเทศไทยเราผ่านพ้นวิกฤตต่างๆของโลกมาได้ก็เพราะมีเกษตรกรรมเป็นรากฐานสำคัญของชาติสภาพภูมิศาสตร์ที่เหมาะสมประกอบกับความเชี่ยวชาญในการเกษตรทำให้ประเทศไทยบริบูรณ์ด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารจนสามารถพึ่งพาตนเองได้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงการที่จะเสริมสร้างเศรษฐกิจของประเทศจึงควรให้ภาคการเกษตรเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนโดยใช้องค์ความรู้สมัยใหม่เทคโนโลยีที่ก้าวหน้าและการวิจัยเพื่อพัฒนาเกษตรกรรมอย่างทันท่วงทีควบคู่กับการพัฒนาบุคลากรด้านการเกษตรอย่างต่อเนื่องหากบัณฑิตทั้งหลายจะได้นำสิ่งที่พูดนี้ไปเป็นแนวทางปฏิบัติก็จะสามารถเสริมสร้างเศรษฐกิจของไทยให้เจริญวัฒนาได้อย่างแน่นอน
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ทรงยศยอดปลีฉัตรองค์พระธาตุเจดีย์ณวัดผาลาดจังหวัดเชียงใหม่ เวลา 16:17 น.วันนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์เสด็จไปยังวัดผาลาดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ทรงยกยอดปลีฉัตรองค์พระธาตุเจดีย์วัดผาลาดซึ่งทำจากแก้วเลมอนควอสความสูง 39 เซนติเมตรหุ้มทองคำน้ำหนักรวม 32 บาทโดยองค์พระธาตุเจดีย์เป็นทรงระฆังกลมแบบผู้กามเดิมมีสภาพทรุดโทรมอย่างมากกรมศิลปากรร่วมกับวัดผาลาดและพุทธศาสนิกชนผู้มีจิตศรัทธาสมทบทุนเพื่อทำการบูรณะเสริมความแข็งแรงให้กับองค์พระธาตุเจดีย์โดยแล้วเสร็จในปี 2564 วัดผาลาดจากหลักฐานทางประวัติศาสตร์สันนิษฐานว่าก่อสร้างขึ้นประมาณปี 1916 สมัยพญากือนาแห่งอาณาจักรล้านนา ภายหลังจากที่สร้างวัดพระธาตุดอยสุเทพได้ 2 ปี เพื่อประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุที่พระมหาสุมนเถระอัญเชิญมาจากสุโขทัย โดยชื่อวัดเรียกจากความลักษณะภูมิประเทศ ซึ่งมีผาลาดชันว่าผาลาด และม่อนพญาหงส์เป็นเนินเล็กๆ สันนิษฐานว่าในอดีตมีหงส์หรือนกยูงอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก เส้นทางนี้จึงเป็นเส้นทางหลักของพุทธศาสนิกชนที่เดินทางไปสักการะพระบรมสารีริกธาตุและเปรียบดังเส้นทางปฏิบัติธรรม ต่อมาปี 2505 หลวงพ่อสวัสดิ์สุขากาโม นิมนต์พระจากวัดพระธาตุดอยสุเทพ ลงมาจำพรรษาณวัดผาลาดทำให้มีพุทธศาสนิกชน อุบาสก อุบาสิกาเดินทางมาฟังธรรม และร่วมสมทบทุนสร้างเสนาสนะ ตลอดจนพัฒนาอนุรักษ์รักษาความเป็นธรรมชาติของป่าต้นน้ำและสภาพดั้งเดิมของโบราณสถานภายในวัดให้มีความงดงาม โดยวัดผาลาดได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานแห่งชาติประกอบด้วยหอพระเจ้าริมน้ำตกผาลาด บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ วิหารและพระเจดีย์ ปัจจุบันมีพระครูธีระสุตพจน์เป็นเจ้าอาวาส มีพระสงฆ์จำพรรษา 7 รูป
สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ประธานพระคติธรรม เนื่องในวันมาฆบูชา ประจำปีพุทธศักราช 2565
พระคติธรรม สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เนื่องในวันมาฆบูชา ประจำปีพุทธศักราช 2565 ดิถีมาฆบูชา อันเป็นวันจาตุรงคสันนิบาตได้เวียนมาบรรจบอีกคำรบหนึ่งแล้ว ดิถีเช่นนี้เมื่อกว่า 2,500 ปีก่อน สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ประทานหลักการอันเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาไว้ 3 ประการได้แก่ การไม่กระทำบาปทั้งปวง การทำกุศลให้ถึงพร้อม และการทำจิตให้บริสุทธิ์ผ่องแผ้ว จิตเป็นสภาพรู้ที่ปรากฏมีอยู่ในทุกชีวิต ซึ่งมีสภาพธรรมอีกประเภทหนึ่งเรียกว่า เจตสิกเกิดร่วมด้วย เจตสิกกลุ่มที่เรียกว่าสังขารอาจปรุงแต่งให้จิตเป็นไปในทางสามฝ่าย กล่าวคือ ฝ่ายดี ฝ่ายเลว และฝ่ายที่เป็นกลาง การจะทำจิตให้ผ่องแผ้วได้ ตามหลักการอันเป็นหัวใจของพระศาสนาจำเป็นต้องเริ่มขัดเกลาตนเองให้มีปกติ อดทน อดกลั้นที่จะไม่ทำบาป พอใจขวนขวายที่จะทำบุญ คือการบำเพ็ญทาน รักษาศีล และเจริญภาวนาอยู่เสมอ เพื่อฝึกจิตให้โน้มน้าวไปสู่วิถีสะอาด คอยชำระซักฟอกไป จนกว่าธุลีแห่งความมัวหมองจะลบเลือนหายไป ทำให้เข้าถึงสภาวะอันผ่องแผ้วด้วยจิตฝ่ายดีมีกุศลจิตเป็นเนืองนิด การฝึกจิตอยู่เสมอจะเป็นเหตุปัจจัยนำมาซึ่งความหลุดพ้นจากห้วงทุกข์ ถึงแม้ยังดำเนินไปไม่ถึงที่สุดในฝ่ายคดีธรรมแต่ก็ย่อมยังอำนวยประโยชน์สุขในฝ่ายคดีโลก คือทำให้ผู้ฝึกจิตเป็นสุจริตชน มีการงานสะอาดปราศจากโทษ มีใจสงบระงับไม่ต้องกลัวโทษทัณฑ์จากกฎหมายบ้านเมือง ทั้งยังเป็นเครื่องประคับประคองจิตให้ไม่เดือดร้อนต่อโลกธรรม ไม่แสดงอาการขึ้นลงเมื่อประสบกับการมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศ สรรเสริญนินทาสุขและทุกข์ รวมความได้ว่าจิตที่ผ่องแผ้วต้องเกิดจากการฝึก เมื่อฝึกแล้วจิตก็จะมั่นคงไม่หวั่นไหว สมตามพุทธานุสาสินีที่ว่า จิตตังทันตังสุขาวหาความว่า จิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้ด้วยประการลัชนี้ ขอพระสัทธรรมของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงดำรงมั่นอยู่ในโลกนี้ตลอดกาลนานและขอพุทธบริษัททั้งหลายจงพร้อมเพรียงกันศึกษาพระสัทธรรมนั้นเพื่อบรรลุถึงความงอกงามไพบูลย์ยิ่งยิ่งขึ้นสืบไปเทอญ